สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการ ถ่ายภาพหน้าจอนะครับ ถ่ายภาพหน้าจอของรุ่น oppo ตัวนี้เป็น a ห้าเจ็ด นะครับ ก็รุ่นอื่นๆก็ใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ ถ้ามันตั้งค่ามากับมันนะครับวิธีถ่ายรูปหน้าจอสามนิ้วนะครับเลื่อนลงมานะครับก็เป็นการถ่ายภาพหน้าจอแล้วเราก็ไปแตะนะครับว่าจะเอาส่วน จะเอาส่วนไหนของภาพนะครับอ่าแล้วก็จะไป ขนาดภาพได้นะครับว่าเลื่อนเอาส่วนไหนนะครับอ่า อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับข้างบน นะครับ อ่าโอเคอันนี้เป็นสามนิ้วนะครับถ้าสามนิ้วไม่ได้นะครับก็ บันทึกหน้าจอนะครับก็ให้กด ตรงนี้กับวอลลุ่มล่างนะครับวอลลุ่มลบนะครับกดพร้อมกันนะครับ นะฮะก็เป็นการ ถ่ายรูป หน้าจอเหมือนกันนะครับแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน มันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่อยู่ตรงไหนเอ่ย ขอดูก่อนนะครับ พวกเมนูใหม่ๆก็ ดูยากนะครับบางที <laughs> เนี่ยฮะอยู่ในรูปนะครับ ดำเนินการต่อเนี่ยฮะมันก็จะมาอยู่อัลบั้มเนี่ยในรูปนะครับผมก็จะกดลบนะครับ เลือกทั้งหมด delete โอเค ตกลง ถ้าจะลบให้มันหมดก็ไปที่ถังขยะด้วย กดแช่แล้วก็ เลือกทั้งหมดนะฮะ ก็ไปลบ โอเค โอเคนะครับจบไปในการสแคปหน้าจอนะครับถ่ายภาพหน้าจอนะครับต่อไปก็เป็นการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ ก็อันดับแรกก็ให้เลื่อนลงมาครับ พอเลื่อนลงมานะครับ ให้มันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ฮะ อัดบันทึกหน้าจอนะครับ แล้วก็กดแช่ดูก่อนนะครับ นะครับ มันก็ให้เราเปิดไมโครโฟนไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ บันทึกกล้องหน้านะครับให้เราไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกให้ดูนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่เห็นโชว์ตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปตรงนี้นะครับไปเลือกปุ๊บ แล้วมันก็จะเลื่อนเลือกตรงนี้นะครับจะลบอันไหนออกก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะโชว์ตรงนี้แล้วก็กดกดเพิ่มขึ้นมาก็จะเพิ่มมาตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าคนไม่มี อันนี้ผมก็จะบันทึกหน้าจอดูนะครับกดปุ๊บทีนึง นะครับต่อไป ต่อไปนะครับ มันก็อนุญาตใช้ขณะแอปนี้ นะครับ นะครับมันก็กดอนุญาตหมดเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็แตะ แตะเพื่อบันทึกนะครับนะฮะพอแตะเสร็จมันก็เวลาเวลามันก็จะวิ่งนะครับ ถ้าเราจะหยุดก็แตะ แตะแล้วก็มาหยุด หยุดนะครับ หรือว่าเราไปตั้งค่าตรงนี้ ว่า ให้เหลียงให้เสียงเราเข้าไหมผมจะเอาให้เสียงเข้านะครับเข้าใหม่ แล้วก็ตกลงไม่ต้องไปนั่นครับแล้วก็ผมก็อัดใหม่นะครับ กดเพลย์ใหม่นะครับ นะฮะพอเราเปิดลำโพงแล้วมันก็จะเสียงเราก็จะเข้าไปนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเวลาจะหยุดเราก็กดเป็นตัวสีแดงนะครับมันก็หยุดไป ทีนี้มันก็จะมาโชว์ในนี้ครับ ก็แตะเข้าไปหรือว่ามันจะโชว์ในรูปนี่ครับ พอโชว์ในรูปเห็นไหมครับมันก็จะมีวิดีโอหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นะฮะตอนแรกก็จะไม่มีเสียงนะครับ อ่าพอเล่นไปสักพักอย่างเงี้ยครับมันก็ผมก็ได้ไปเปิดไมค์ข้างนอกเข้าไปนะครับ
กดเพลย์ใหม่นะครับ
เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงขึ้นมา
นะฮะพอเราเปิดลำโพงแล้วมันก็จะเสียงเราก็จะเข้าไปนะครับ
อ่าเปิดไมค์นะครับไม่ใช่ลำโพง
อ่าก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเวลาจะหยุดเราก็กดเป็น
พูดผิด อ่าโอเคครับ ก็ผมก็จะลบไปนะครับเพราะว่า เวลาลบลบให้มันเกลี้ยงก็ต้องไปลบที่ถังขยะอีกด้วยครับ อ่ามันก็จะได้เกลี้ยงนะครับ ถ้าลบในถังขยะภายในสามสิบนาทีมันก็จะ มันก็จะลบไปเองก็ได้ครับอ่าก็คือว่าเราไปลบถังขยะนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการ แคปหน้าจอและบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับผมของรุ่น oppo Android สิบเอ็ด สิบสอง ใกล้เคียงกันนะครับ อ่าแล้วก็ oppo รุ่นใหม่ๆนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่กดรับชมขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องนะครับผมสวัสดีครับ